จังหวัดพังงาครับ ครูและนักเรียนจับมือชุมชนและเครือข่ายร่วมกันลงแขกเก็บข้าวไร่ดอกข่า อนุรักษ์พันธุ์ข้าว จี ไอ ของดีเมืองพังงาครับ ที่โรงเรียนบ้านตากแดดอำเภอเมืองพังงา นายรัชตะอ่องวิบูลย์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพังงา พร้อมด้วยนางสาวกนกพรคงยศผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตากแดด นำคณะผู้นำคณะผู้พิพากษาสมทบ ครูนักเรียนและชาวบ้านตำบลตากแดดและเครือข่าย สืบสานประเพณีลงแขกเก็บข้าวไร่พันดอกข่า ซึ่งข้าวไร่พื้นเมืองประจำจังหวัดพังงา ทางโรงเรียนได้ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ลงแขกปลูกข้าวไร่พันธุ์พื้นเมือง แบบไร้สารเคมีเป็นปีที่ เก้า ติดต่อกัน โดยใช้พื้นที่ว่างของโรงเรียนจำนวน สาม ไร่ ซึ่งโรงเรียนบ้านตากแดดได้เลือกข้าวไร่ดอกข่าเป็นผลิตภัณฑ์ประจำโรงเรียนตามโครงการ หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง อาชีพ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ครับ
ด้านนางสาวกนกพรคงยศได้เปิดเผยนะคะว่าข้าวดอกข่าเป็นข้าวไร่พันธุ์พื้นเมือง คุณภาพดีของจังหวัดพังงา ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ เรียบร้อยแล้ว ปลูกมากค่ะในตำบลของบางทอง อำเภอท้ายเหมือง และตำบลตากแดด อำเภอเมืองพังงา โดยการปลูกเสริมในแปลงสวนยางพาราและสวนปาล์มน้ำมันที่ปลูกใหม่ นำผลผลิตนะคะมาบริโภคในครอบครัว และนำไปขาย ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรเป็นกอบเป็นกำในราคากิโลกรัมละ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาทกันเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับลักษณะลักษณะเด่นของข้าวไร่พันดอกข่านั้นจะมีสีของเมล็ดข้าวสีน้ำตาลแดงอมม่วง เมื่อหุงสุกจะมีกลิ่นหอมคล้ายกลิ่นของใบเตย ถ้าหุงในครัวกลิ่นจะหอมถึงหน้าบ้าน รสชาติอร่อย ข้าวไม่แข็ง หุงขึ้นหม้อ การทำโครงการปลูกข้าวไร่นี้จะทำให้เด็กๆรู้จักคุณค่าและสืบทอดการปลูกข้าวไร่ตามแบบบรรพบุรุษ อนุรักษ์เมล็ดไว้กับชุมชน ส่งเสริมการพึ่งพาตนเอง ของคนในชุมชน ด้วยการปลูกข้าวไว้กินเองตลอดทั้งปี นอกจากนั้นยังเป็นการฝึกทักษะการทำงานร่วมกันของเยาวชน กับ กับผู้ใหญ่ในชุมชนอีกด้วยครับ สำหรับผู้ที่สนใจอุดหนุนผลิตผลิตภัณฑ์ข้าวไร่ดอกข่าของโรงเรียนบ้านตากแดด สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง หก สาม หก หนึ่ง เก้า สี่ สี่ ครับ